อาถรรพ์พระธาตุพนม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ภูตผีปกป้อง ใครทำอะไรโดยพลการ แม้เพียงหยิบเศษดินใต้พระธาตุจะมีอันเป็นไปทันที มีเพียงพระสงฆ์ไม่กี่รูปในประวัติศาสตร์เท่านั้นที่ทำได้ หนึ่งในนั้นคือหลวงปู่ศิลา สิริจันโท พระอริยสงฆ์สายเหนือโลกแห่งแดนที่ราบสูง หลวงปู่ศิลา สิริจันโท ท่านเกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2488 ท่านอุปสมบทเป็นสามเณรตั้งแต่อายุ 12 ปี ในปีพุทธศักราช 2500 และอุปสมบทเป็นพระภิกษุในเวลาต่อมา ขณะอายุ 21 ปี หลวงปู่ศิลาท่านเป็นผู้มีสติปัญญาดี และเอาจริงเอาจังในการศึกษาพระธรรมคำสอน ท่านเรียนธรรมจนสำเร็จสอบได้ปริญญา 6 ประโยค ซึ่งนับว่าสูงมากๆ ขณะอายุเพียงแค่ 26 ปีเท่านั้น หลังจากที่ท่านได้ศึกษาพระธรรมจนได้ระดับสูงแล้ว ท่านจึงมาศึกษาเรียนรู้การปฏิบัติ ออกจาริกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ ในเขตแดนอีสานไปจนถึงฝั่งลาว ได้ร่ำเรียนวิชาอาคมต่างๆ จนแตกฉาน แต่แล้วท่านจำใจต้องลาสิกขาบท เนื่องจากต้องมาดูแลแม่ที่ป่วยหนักในปีพุทธศักราช 2521 จากนั้นอีก1 ปี ท่านจึงกลับมาอุปสมบทอีกครั้ง ขณะนั้นท่านอายุได้ 34 ปี เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ศิลา สิริจันโทมีมากมาย ท่านมีญาณอย่างรู้ สามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ อย่างเรื่องอุบัติเหตุที่ออกข่าวโด่งดัง เรื่องมีอยู่ว่าขณะที่หลวงปู่ศิลากำลังเดินทางไปกิจนิมนต์ โดยมีลูกศิษย์ขับรถให้ แต่อยู่ดีๆ รถกระบะฝั่งตรงข้ามเกิดอุบัติเหตุเสียหลักพลิกคว่ำข้ามเลนมา ถลายจะมาชนรถที่หลวงปู่กำลังนั่ง ด้วยความเร็วของรถขณะนั้นจะต้องชนกับรถของหลวงปู่แน่ๆ แต่อยู่ดีๆ รถกระบะที่ถลายมาด้วยความเร็วสูง กลับชะลอและหยุดนิ่งลง ทำให้รถหลวงปู่มีเวลาหลบออกจากระยะที่จะปะทะกันได้อย่างง่ายดายคนขับขณะนั้นมั่นใจเลยว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่แน่ๆ ที่ทำให้รถที่เสียหลักพลิกคว่ำถลายมาอย่างเร็วหยุดได้ และเชื่อว่าหลวงปู่ท่านทราบเรื่องนี้ล่วงหน้า เพราะก่อนออกเดินทางท่านกำชับมาเลยว่าให้เช็คช่วงล่างของรถคันนี้มาให้ดี หากมีอะไรเสียแม้แต่นิดเดียวให้รีบซ่อม จึงสันนิษฐานได้ว่าท่านมีญาณบารมีอย่างรู้ และมีพลังจิตที่ทรงพลังมากทีเดียวนอกจากนั้นท่านยังมีเรื่องเหนือโลกอีกคือ ท่านเป็นพระสงฆ์เพียงไม่กี่รูปเท่านั้นที่สามารถปลุกเสกวัตถุมงคลที่พระธาตุพนมได้ และหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าพระธาตุพนมเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าและสร้างมานานกว่า 2,000 ปี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุ้มครองมากมาย รวมถึงผีที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเจ้าเฮือนสาม เจ้าเฮือนสามคือผู้ที่ปกปักรักษาพระธาตุพนมมาอย่างยาวนาน และคอยจัดการกับผู้ที่ทำมิควรกับพระธาตุพนม แม้เพียงดินที่อยู่ใต้องค์พระธาตุก็ห้ามไม่ให้นำมาทำเป็นมวลสารในการทำวัตถุมงคลโดยเด็ดขาด หรือแม้กระทั่งการปลุกเสกวัตถุมงคลภายในบริเวณพระธาตุโดยพระสงฆ์นอกวัดก็ห้ามเด็ดขาดเช่นกัน หากใครละเมิดกฎข้อนี้จะมีอันเป็นไปไม่เว้นแม้แต่พระสงฆ์ เพราะแต่ก่อนก็เคยมีพระสงฆ์ที่ละเมิดกฎข้อนี้จนถูกเอาชีวิตไปโดยสภาพศพไม่สวยเท่าไรนัก แต่หลวงปู่ศิลา สิริจันโทท่านสามารถทำจนสำเร็จได้ ท่านเล่าว่าต้องการปลุกเสกวัตถุมงคลโดยใช้มวลสารคือดินใต้พระธาตุพนม เพราะมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั้งเหล่าเทวดาเหล่านาคอนุญาต แต่ผีไม่อนุญาต นั่นก็คือเจ้าเฮือนสามนั่นเอง ท่านต้องเจรจาเป็นการใหญ่โดยใช้เวลาหลายคืน เพราะผีเหล่านั้นเมื่อรู้ว่าท่านจะล่วงเกินพระธาตุก็หมายจะเอาชีวิตท่าน สุดท้ายท่านจึงต้องอาศัยบารมีขององค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตรมาช่วยต่อรอง การเจรจาถึงจะสำเร็จโดยไม่ถึงแก่ชีวิต ในที่สุดวัตถุมงคลก็สร้างเสร็จโดยมีพลังจากทั้งเทพเทวาทั้งหลาย รวมทั้งเหล่านาคมาช่วย รวมกับความศักดิ์สิทธิ์ของดินใต้พระธาตุพนมที่มีเทวดาคุ้มครองมากมาย นี่จึงแสดงให้เห็นถึงบุญบารมีของท่านที่ท่านคงจะสั่งสมมาอย่างยาวนานหลายภพหลายชาติทำให้สามารถทำในสิ่งที่น้อยคนนักจะทำได้ หลวงปู่ศิลาท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีจริยวัตรงดงาม มีรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเมตตาและรักสันโดษชอบปลีกวิเวก ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายมักพบเห็นท่านยิ้มแย้มอยู่เสมอ ไม่แสดงอาการถือตัวและวางตนสูงกว่าพระสงฆ์รูปอื่นๆเลย นับว่าเป็นบุญของเราที่ตอนนี้ท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ หากมีเวลาก็สามารถไปกราบท่านได้ ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา สิริจันโท ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอบารมีหลวงปู่ศิลา สิริจันโทคุ้มครองทุกท่าน ให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่าน อนุโมทนาสาธุ